สวัสดีครับ เพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันสักชิ้นหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งได้รับมาเมื่อสักครู่นี้เอง ก็ status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจก็เรียบร้อยดีนะครับ เขาบอกว่าโปรดถ่ายวิดีโอขณะเปิดพัสดุนะครับ เพื่อเวลามีปัญหาก็จะได้เคลมเขาได้นะครับ ก็มีสติ๊กเกอร์ thank you นะฮะขอบคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นอะไหล่มอเตอร์ไซค์ที่ผมสั่งมานะครับ คือผมมาสั่งมาซ้ำคือผมไม่รู้ว่ามันจะมีร้านอื่นหรือเปล่านะ พอสั่งมาแล้วมันก็มีอีกร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านของAuthorize ของ suzuki เขานะครับ ผมก็เลยสั่งมาเพิ่ม เขาก็ได้กระจก สั่งมา2คู่ ตัวนี้เขาก็บอกเป็นของแท้นะ ใช้ได้หลายหลายรุ่นนะครับ ผมก็เน้นรถผมเป็น Suzuki Stinger S นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ วันนี้แกะก็ใช้คัตเตอร์ของ Stanley นะฮะ Fat Max นี่นะฮะ น้ำหนักดีคม ผมสั่งเป็นกระจกเหลี่ยมนะฮะ ไม่รู้เขาจะส่งตรงหรือเปล่านะ แต่ผมก็คงไม่ทำเรื่องคืนนะเพราะว่าขี้เกียจ ก็เก็บเอาไว้เป็นอะไหล่นะฮะเขาบอกว่าเป็นของแท้ ราคาก็ประมาณ300นะฮะ ในกล่องก็เป็นอย่างนี้นะฮะ แท้เลยครับ มีสติกเกอร์ของ suzuki นี่นะฮะ เพราะว่าสินค้าบางอย่างมันมีโอกาสที่จะแตกหักเสียหายได้นะครับ เขาก็เลยให้เราถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นของแท้เลยGP นะฮะ เขียนว่า Suzuki G New Part นะครับ 56600 35520 T 000 นะครับ กระจกมองหลังนะครับ ผมสั่งมาคู่หนึ่งอันนี้เป็นด้านซ้าย อันนี้ก็เป็นด้านขวานะครับ ใส่ได้หลายรุ่นนะครับ จริงๆก็ใส่ได้ทุกรุ่นนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่าจะเหลี่ยมอย่างที่ผมสั่งไว้หรือเปล่านะ กล่องก็เป็นกล่องสีขาวนะครับ ข้างในตามนี้ครับ นี่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นข้างซ้ายนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ผมจะได้ไว้เปลี่ยน อันนี้เป็นข้างขวาครับ ก้านเป็นโครเมียมนะฮะ มีน็อตล็อกเลิกอะไรเรียบร้อย เขาแพ็คมาอย่างนี้ก็ถือว่าเขาใส่ใจนะครับ ตัวนี้ใส่ได้หลายรุ่นนะครับ เพราะถ้าเป็นของ Isuzu แล้วเนี่ย เอ้ย Suzuki แล้วเนี่ย เกลียวเป็นเกลียวเดียวกันนะฮะ ก็รถมาใส่รุ่นเก่าๆนะฮะรุ่นใหม่ๆคงใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าแบบนี้มันก็เป็นแบบที่แบบโบราณนะฮะ นี่นะฮะ แต่ไม่มีโลโก้นะ ผมก็เลยสงสัยว่าน่าจะไม่แท้นะ ปกติเนี่ยมันต้องมีโลโก้ Suzuki ตัวนี้ด้วยนะ น่าจะไม่แท้นะฮะ ก็อาจจะเอากล่อง เพราะผมดูในตัวอย่างเขาเนี่ย นะฮะ มันจะมีโลโก้ Suzuki ตรงนี้ด้วย ก็ถือว่าส่งครบนะฮะ ส่งตรง มันก็คือกระจกนั่นแหละ ใช้ได้หลายรุ่นนะฮะ ซึ่งเป็นเกลียว แบบเดียวกันนะฮะ ก็คือไขเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวนี้ ล็อกให้แน่น ก็ส่ง จะว่าตรงหรือไม่ตรง แต่ก็แบบตรงนะฮะ แต่ก็มันไม่มีโลโก้ Suzuki ตรงนี้นะ ปกติด้านหลังจะต้องมี Suzuki ผมสั่งไว้ที่ ของศูนย์เขานะฮะ ของอะไรของ Suzuki เขาเนี่ย แต่เขายังไม่ส่งมา แต่ตอนนี้เขาส่งมาก่อน ก็คงจะเก็บไว้ก่อน ยังไม่เอามาใช้นะครับ คงจะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวรอ อะไรแท้จาก Suzuki ส่งมา แล้วผมก็ถึงจะเอามารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ก็ตามนี้เลยฮะ กล่องเขาก็เป็นกล่องเหมือนกล่องแท้นะ หรือว่าจะแท้ผมก็ไม่รู้นะ QC Pass นะครับเนี่ย กล่องเขาก็ มีสติ๊กเกอร์นะ น่าจะแท้ นี่นะฮะ กล่องเขาก็มาอย่างนี้ น่าจะแท้นะฮะ แต่ที่ไม่มีโลโก้ก็คงจะเป็นแบบรุ่นที่เขาผลิตแบบไม่มีโลโก้นะครับ น่าจะแท้เดี๋ยวผมก็จะไปลองใส่ดู จะได้ไขอันเก่าออก กล่องมาตามนี้ครับ เป็นกระจกมองหลังนะครับ ซ้ายขวาของ Suzuki นะฮะ ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อกระจกมองหลังนะครับ ซ้ายขวาของ suzuki ใส่ได้หลายรุ่นครับ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าของแท้หรือไม่แท้นะครับ แต่จากกล่อง ผมดูแล้วก็น่าจะแท้นะ นี่นะฮะกล่องเข้ามาอย่างนี้นะ ทั้งซ้ายทั้งขวา แต่เขายืนยันในหน้าร้านเขานี่ว่าเป็นของแท้ ก็ต้องว่ากันตามนั้นนะก็คงต้องเป็นของแท้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ มีอีกหลายชิ้นนะครับ เดี๋ยวถ้า อะไรส่งมาเรื่อยๆแล้วผมจะมารีวิวเป็นข้อมูลของเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ